สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็เอารถกระบะแคปมาฝากพี่ๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ รถกระบะแคปออกไปใช้งานเนาะรับรองว่านะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้เป็นสีเทาดำมาด้วยบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะคันนี้น้องเพิ่งสปาเสร็จเลยพี่นี่ดูสภาพสวยกริบนะคะรับประกันนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ 100% แน่นอนนะคะ และที่สำคัญคันนี้บอกเลยว่าไมล์เป็นแค่หลักหมื่นเท่านั้นจ้า สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่อยากได้นะคะสำหรับคันนี้น้องจะเป็นในส่วนของ Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4 Entry Z Edition นะคะ ปี 2022 ไมล์เป็นแค่ 64,000 เท่านั้นนะคะ ในราคา 439,000 บาทเท่านั้นจ้า ฟังไม่ผิดนะคะ 439,000 บาทนะคะ ได้รถปี 2022 ไมล์เพียงแค่ 64,000 เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะคะรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ 100% แน่นอนนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,500 บาทตลอดสัญญานะจ๊ะ ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดกันเลยนะคะ พี่ๆจ๋า เครดิตดีออกรถเริ่มต้น 6,500 บาทเท่านั้นจ้ะนะคะใครมีงบหลักหมื่น 10,000 20,000 นี่คือออกได้สบายเลยนะคะ พี่ๆ ใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รีวิวนี้นะ ก่อนอื่นนะคะ น้องแหม่มฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องนะคะ YouTube ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ หรือว่าใครที่แบบสนใจอยากจะโทรมาสอบถาม ก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ 064-5197197 นะคะ 064-5197197 นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ขอแจ้งก่อนนะคะ ว่ารถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ 100% แน่นอนนะคะ การันตีได้นะ มีการตรวจให้นะคะ มากกว่า 600 กว่ารายการกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Full Inspection นะคะ 344 จุดจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ หรือจะเป็น Teacher นะคะ 274 จุดจากประเทศเยอรมันนะคะ และมีการตรวจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันทูคาหรือไลมอนเนตนะคะ ที่เรามีบริษัทรองรับการตรวจรถให้หลายแห่งเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะของเรามีรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะพี่ๆนะคะ ซื้อรถกับเสรีไทยนะคะ รับประกันได้ได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายนอกกันก่อนเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยสำหรับคันนี้อย่างที่บอกนะคะ น้องเป็นตัว 2.4 Entry Z Edition นะคะ เป็นตัวโฉมหน้าหมูป่านั่นเองนะคะโฉมหน้าก็จะได้ในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ด้านในจะได้เป็นตัวดำด้านนั่นเองนะ ไฟหน้านะคะฮาโลเจนนะคะ ใส่กิ้งแบบนี้เลย ไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะ ไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะ ได้เป็น2เขี้ยวหมูป่าแบบนี้เลย สีตัวรถจะเป็นสีเทาดำนะ สีตัวรถจะเป็นสีเทาดำนะคะ คันนี้นะ สวยกริบนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ สีเดิมโรงงานนี่พี่ๆดู สีสวยมากนะคะ ใครที่แบบชื่นชอบสีเทาดำนะจัดคันนี้ได้เลยนะ อ่ะ ถัดมาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะ ได้ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะ นี่ ยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางปี 2022 นะ ยางปี 2022 นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่นะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ พี่ดูโครงสร้าง นี่โครงสร้างเดิมเลย นะคะ ด้านข้างนะคะ แบบ สวยงามมาก รถไม่มีขีดข่วนเลย ไม่มีรอยตำหนิใดๆนะคะ สัญลักษณ์โลโก้ ยังอยู่ครบนะคะ ไฮลักซ์เป็นโครเมียมนะ กระจกมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ฝาครอบกระจกก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่พี่ดู แบบใหม่มาก ที่รองที่ปัดน้ำฝนต่างๆ แบบไม่มีรอยซีดเลยนะคะ มือจับนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะ นี่ ตัวนี้เป็นกระบะแคปนะคะ เก็บเม็ดอาร์คให้ดู หอมมากด้านใน เพิ่งสปาเสร็จเลย นี่ เม็ดอาร์ครูกลมคมกิฟนะจ๊ะ เม็ดอาร์ครูกลมคมกิฟนะจ๊ะ นี่ ปังมาก ปังเวอร์นะคะ ปังเวอร์ นี่ รูกลมคมกริบเรียงสวยกันทุกจุดนะจ๊ะ ปาดอึ๊บ นี่อึ๊บ โอ้โห แน่น ภายในนะคะ อันนี้สามารถเปิดแคปได้นะคะ นี่โครงสร้าง หัวน็อตต่างๆ แผ่นเพจนะคะ เดิมๆจากโตโยต้านะคะ วันจดทะเบียน เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังยังอยู่ครบนะคะ เปิดแคปได้ถึง 90 องศากันเลยนะคะ นี่ภายในเปิดแคปแล้วกว้างมาก นี่ ใครสนใจสามารถติดต่อมาได้นะคะ 0645197197 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.4 Entry Z Edition นะคะ เป็นตัว Z Edition นะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟเบรก ไฟท้าย ไฟเลี้ยวก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ไฟเบรกตัวที่ 3 สามารถใช้งานได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำได้นะคะ ที่เปิดฝากระโปรงด้านหลังนะ พวกโลโก้ต่างๆนะคะ Hilux Revo นะคะ ยังอยู่ครบนะจ๊ะ นี่ แม็กไลเนอร์ต่างๆก็เดิมๆเลยนะคะ แม็กไลเนอร์เดิมนะคะ ไม่มีรอยชำรุดแต่อย่างใดนะ สวยจริงอะไรจริงนะจ๊ะนี่ 439,000 บาท บอกเลยว่าคุ้มมากพี่ราคานี้ ได้รถปีใหม่ไม่น้อยด้วยนะคะ ปี 2022 นะคะ ราคา 439,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน 7,500 บาทตลอดสัญญานะคะ ผ่อน 7,500 บาทตลอดสัญญานะคะ ตัวนี้เป็นตัวครบ 60 ปีโตโยต้าด้วยนะจ๊ะพี่ๆไลฟ้ามีมาให้ครบ คุ้มจริงนะคะ คุ้มจริง คุ้มมากคันนี้ อ่ะ ภายใน นี่แผ่นมอกยังอยู่ครบ แกะเม็ดอาร์คให้ดูอีกหนึ่งข้าง นี่ พี่ดูเม็ดอาร์คแบบ สวยมาก เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สีเทรถสวยนะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ 100% แน่นอนนะคะ นี่พี่ดูโครงสร้าง หัวน็อตต่างๆ คือไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนั่งได้ 3-4 คนสบายเลยนะคะ ด้านหลังเป็นบุนุ่มนะ ที่แคปก็จะมีลำโพงมาให้นะคะ มีที่วางสิ่งของมาให้แก้วน้ำต่างๆนะ นี่ กริบกริบนะคะ กริบกริบนะ กันรอยเดิมๆจากโตโยต้านะคะ นี่ อ่ะมาดูออปชันกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของตัวออปชันนะคะ เริ่มที่แผงประตูเลยนะคะแผงประตูจะเป็นสีดำนะคะภายในก็จะได้โทนสีดำด้วยนะ กระจกนะคะออโต้ฝั่งคนขับ แต่เป็นระบบไฟฟ้าทั้ง2บานเลยนะคะ ตรงนี้วางแก้วได้แต่สิ่งของได้เล็กๆน้อยๆเนาะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ด้านนอกมีปุ่มเซ็นทรัลล็อกมาให้นะ คันนี้ให้ดูเลขไมล์ บอกเลยว่าของเราไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะ 64,748 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์แต่อย่างใดนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำพวงมาลัยนะคะนี่ตัวนี้นะยังไม่ได้ตัวมัลติฟังก์ชันนะแอร์แบ็กมีมาให้ครบนะคะ ให้ดูหน้าจออีกหนึ่งครั้งนะคะ ไฟก็คือสามารถใช้งานได้ทุกดวงนะ ไฟเลี้ยวติดทั้งสองฝั่งนะ นี่ เบาะนะคะจะได้เบาะผ้านะคะ ตัวนี้นะน้องจะได้เป็นเบาะผ้านะ สวยมาก เย็บด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลย ปังมากเบาะคือแบบ 99% บวกๆอ่ะ เบาะคือสภาพ 99.99 เลยนะคะ ตัวนี้ หน้าจอทัชสกรีนสัมผัสได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ AUX ได้ USB ได้นะคะ แอร์ระบบแมนนวลนะคะ Power Outlet มีมาให้ 2 จุดนะคะ ด้านล่าง เกียร์เป็นเกียร์แมนนวล6 สปีดนะคะ ตัวนี้นะนี่ ที่วางแก้วนะคะมีมาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของเนาะ นี่ แอร์แบ็กมีมาให้ครบนะจ๊ะ ไฟเฟิงอะไรก็คือแบบสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เพดาน สวยงามมากพี่ๆคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มสุดนะคะ คุ้มสุดๆนี่ อ่ะเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะนี่ตัวเปิดห้องเครื่อง เดี๋ยวเราตามมาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 หรือว่า 2,400 ซีซีนั่นเองนะคะตัวนี้นะ นี่สภาพ สวยงามมากพี่ๆนะคะมีการตรวจให้มากกว่า600กว่าจุดกันเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อมาได้นะคะ 064-5197197 นะคะติดต่อน้องแหม่มได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะจ๊ะ มาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนี่นะตัวนี้น้องเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะคะ Toyota Revo นะจ๊ะ พี่ดูหัวน็อต อันนี้จะเป็นรอยกดทับของฝากระโปรงนะคะตัวคันด้านหน้าเนาะ ซึ่งมั่นใจได้นะคะว่าของเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่านี่เลยพี่ดูพวกหัวน็อตพวกรหัสต่างๆก็คือเดิมๆจากโรงงานเลย นี่ ดูได้นะคะสองฝั่งนะ นี่เพิ่งสปาเสร็จนะคะนี่หัวน็อตต่างๆที่ฝากระโปรงคือแบบไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะนะคะหม้อแบตต่างๆเราดูแลให้หมดนะ จุดแต้มสีนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่ มีรับประกันวารันตีเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ1ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะแล้วก็ก่อนออกก็มีการตรวจเช็คให้นะคะ30 รายการนะคะของเหลวต่างๆนะคะห้องเครื่องต่างๆ QC ให้หมดนะคะก่อนรับรถลูกค้าก็ QC อีก1ครั้งนะคะลูกค้าจะได้มั่นใจว่าก่อนเรานะคะมีการตรวจเช็คให้นะคะรับส่งมอบกันแบบตรงปกแน่นอนนะคะ นี่พี่ดูฝากระโปรง มีแผงกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ใครอยากดูจุดไหนเป็นพิเศษแจ้งน้องแหม่มได้นะคะนี่พี่ดูสวยงามมากพี่โครงสร้างแบบเดิมๆเลยนะคะ พวกของเหลวต่างๆคือเราเปลี่ยนถ่ายให้หมดนะคะน้ำมันเครื่องนะคะต่างๆนะ ใครสนใจนะคะคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo 2.4 NTZ Edition นะคะก็สามารถติดต่อน้องแหม่มได้เลยนะคะ 064-5197197 นะคะหรือใครอยากจะเข้ามาดูรถก็มาดูได้นะคะ สาขากทมนะคะหนองจอกมีนบุรีถนนมิตรไมตรีนั่นเองนะคะร้านเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะพี่ๆท่านใดที่แบบสนใจอยากจะเข้ามาดูรถก่อนก็มาได้เลยนะคะคันนี้ ราคา 439,000 บาทเท่านั้นนะคะเครดิตดีสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ออกรถเริ่มต้น 6,500 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆนะใครที่แบบสนใจมีงบหลักหมื่นนะคะก็สามารถออกได้เหมือนกันนะคะเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะจ๊ะใครอยากได้กระบะแคบแบบนี้ออกไปใช้งานหรือใช้ส่วนตัวก็สามารถมาเลือกดูรถกันได้นะคะที่ร้านคือมีให้เลือกเยอะมากนะจ๊ะ และตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากจะซื้อสดนะคะเรามีแบบซื้อสดไม่เก็บแวตด้วยนะจ๊ะบอกเลยว่าส่วนลดแวตเนี่ยเกือบ 30,000 กันไปเลยนะจ๊ะพี่ๆนะใครสนใจนะก็ติดต่อมาได้นะคะเดี๋ยวน้องแหม่มจะแปะเบอร์ไว้ให้ตรงแคปชั่นอีกหนึ่งครั้งนะคะเอกสารอาชีพต่างๆนะคะออกได้หมดนะคะยกเว้นอาชีพสีเทานะจ๊ะใครอยู่ที่ไหนนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผมนะจ๊ะเดี๋ยวเดินให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะว่ารถเรานะคะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ 100% แน่นอนนะคะการันตีได้นะคะผ่อน 7,500 บาทตลอดสัญญานะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง84งวดกันเลยนะคะสำหรับรถกระบะนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นเป็นแค่ 3.89 เท่านั้นนะคะ4ปีนะ นี่สภาพสวยมาก สีเทาดำด้วยนะ แบบเป็นสีที่หายากด้วยนะคะสีเทาดำนะ หรือถ้าพี่ๆอยากได้สีขาวเราก็มีนะ เรามีทั้งหมดนะคะ3สาขานะ ที่น้องแหม่มอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นกทมนะสำนักงานใหญ่นะคะกรุงเทพมีนบุรีหนองจอกนะคะแล้วก็จะมีที่ภาคใต้นะคะสาขาสุราษฎร์นะคะสี่แยกตะปานกับสาขาสนามบินนั่นเองนะจ๊ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะน้องแหม่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะช่อง YouTube ให้น้องแหม่มด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะรถสวยๆจากทางเสรีไทยแล้วก็การอัปโหลดนะคะคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะคะคลิป short นะจากช่องของน้องแหม่มเองนะคะใครอยากดูคันไหนรุ่นไหนก็ติดต่อมาได้นะคะที่ร้านก็มีเลือกเยอะเลยนะคะ นี่รถเก๋งรถกระบะรถตู้นะคะมีเลือกเยอะเลยนะจ๊ะพี่ๆ ใครอยากดูคันไหนรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาไว้ได้หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะจ๊ะ โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะน้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยนะคะแล้วโทรกันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ